สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เปิดประวัติคะแนนเน็ตไอดอลชื่อดัง หลังสวมรอยรุ่นน้องผู้หญิงแท้จริงแล้วน้องคะแนนเป็นสาวสอง ใช้ชื่อคนอื่นรับงานอีเวนต์ตลอดกว่า เจ็ด ปี กรณีน้องจอย นางสาวกาญจนาดา จิตอัมพันธ์ อายุ ยี่สิบสี่ ปี ผู้เสียหายขอความช่วยเหลือกับนายเอกภพ เหลืองประเสริฐ ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด เพื่อขอคำปรึกษาแนวทางการดำเนินคดีกับคะแนนเน็ตไอดอลสาวสองชื่อดัง หลังนำบัตรประชาชนและข้อมูลส่วนตัวไปแสวงหาผลประโยชน์ เชิญชวนเล่นพนันออนไลน์ จนตัวเองถูกออกหมายเรียกจากกองปราบปราม และทางสรรพากรเรียกเก็บภาษีทำให้ตัวเองและครอบครัวได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก ในที่นี้จะพาไปทำความรู้จักคะแนนเน็ตไอดอลสาวเซ็กซี่ คือใครก่อนที่น้องคะแนนจะมาสวมรอยตัวตนของรุ่นน้องผู้หญิง และความจริงปรากฏว่าน้องคะแนนตัวจริงเป็นสาวสอง เปิดประวัติคะแนนเน็ตไอดอลเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด น้องคะแนนเคยผ่านการเล่นซีรีส์เรื่องฮอร์โมนสาม นอกจากนี้ยังเคยถ่ายโฆษณาสินค้าแบรนด์ดังอีกหลายตัว แต่จุดเปลี่ยนคือน้องผันตัวมาถ่ายแบบเซ็กซี่ ทำให้หลายๆคนโดยเฉพาะหนุ่มๆ เริ่มรู้จักน้องคะแนนจากภาพการเป็นแม่ค้าขายขนมครก ใส่เสื้อแหวกอกโนบรา จึงทำให้น้องคะแนนได้รับความนิยม และมีผู้ติดตามใน ติ๊กต็อก มากกว่า สองจุดแปด ล้านคน ที่สำคัญก่อนหน้าคะแนนเน็ตไอดอลยังได้สร้างความฮือฮาเมื่อได้ประกาศขาย ไอโฟน พร้อมรูปและคลิปเซ็กซี่ในเครื่อง ผ่าน เฟซบุ๊ก ทำเอาหนุ่มๆแห่อินบ็อกซ์เข้าไปติดต่อขอซื้อกันล้นทะลัก จนมีข้อเสนอซื้อ ไอโฟน มากถึง สี่แสน บาทเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องข้อสงสัยที่ว่าน้องคะแนนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั้น หรือบางคนอาจจะรู้ไปก่อนแล้ว ล่าสุดก็ถึงบางอ้อ กันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าแท้จริงแล้วน้องคะแนนเป็นสาวสอง ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ